รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการไทยสปิริตรายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อตามหาคนเก่งที่สร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลก เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหน จังหวัดอะไร เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปกับไทยสปิริตกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองค่ะ ที่นี่เนี่ยมีเรื่องราวคุณผู้ชมเซอร์ไพรส์อยู่เยอะแยะเลยนะคะ เหมือนกับบุคคลสำคัญของเราในวันนี้เลยค่ะ ที่ผลงานของเขาทุกชิ้น สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนที่ได้รับชมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมผลงานของเขากันค่ะ เราไปชมเมืองนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ นครราชสีมาหรือโคราชที่เรารู้จักกันดี เป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย เต็มไปด้วยสถานที่เที่ยวที่มีความหลากหลาย รับประกันไม่มีผิดหวังค่ะ ด้วยธรรมชาติที่สดชื่น วัดวาอาราม และสถานที่เที่ยวสุดเจ๋งอีกนับไม่ถ้วน แถมเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ หรือจะค้างสักคืนหนึ่งก็ได้ เพราะเดินทางง่ายไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ สถานที่แรกที่ทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์นั่นก็คือที่นี่เลยค่ะ Primo Piazza ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่เที่ยวยอดฮิตของอำเภอปากช่องนะคะ เขาได้จำลองสถาปัตยกรรมของหมู่บ้านโบราณ ที่มีอายุเก่าแก่กว่า ห้าร้อย ปีในทอสคานาประเทศอิตาลีค่ะ เป็นไงบ้างคะตำนานและความงามนี้ นี่ถ้าเกิดว่าเราโพสต์รูปลงโซเชียลแล้วไม่ได้บอกว่าอยู่ประเทศไทย เผลอๆจะมีคนเข้าใจผิดว่าอยู่ต่างประเทศหรือเปล่านะคะ และสถานที่ที่จะทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์อีกก็คือที่นี่เลยค่ะ Village Farm ที่แห่งนี้ถือว่าเป็นความฟิวชั่นที่ทำให้เราคาดไม่ถึง เพราะเป็นแหล่งที่ผสมผสานความหลากหลาย ทั้งเรื่องของบรรยากาศและอาหารที่เป็นของไทยและยุโรปค่ะ ใครที่กำลังตามหาวิวสวยๆ บรรยากาศสงบๆ ในวันหยุดพักผ่อนนะคะ ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ แค่ได้เห็นน้ำใสๆในเขื่อนแบบนี้ ก็สดชื่นจนหายเหนื่อยได้เลยค่ะ
อยากจะเป็นอะไรยาก็โปรดจงให้เป็นก็เพราะว่ายาศักดิ์สิทธิ์เป็นตาคิดตาห่วง
มาถึงสถานที่สุดท้ายค่ะสำหรับใครที่ชอบสถาปัตยกรรมแบบโบราณ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์พิมายค่ะ ที่นี่เนี่ยถือเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ยังเป็นปราสาทหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยทำให้ที่นี่นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ ก็คือที่นี่เนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้น และเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับบุคคลสำคัญของเราในวันนี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราได้เซอร์ไพรส์กับสถานที่ต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมากันไปแล้ว แต่ความเซอร์ไพรส์ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะว่าปั้นจะพาทุกคนไปพบกับบุคคลสำคัญของเราในเบรกหน้าเลยค่ะ บุคคลสำคัญของเราในวันนี้คือ คุณบรรเจิด เหล็กคง ศิลปินประติมากรรมโลหะ ที่ตัวเขาเคยวาดหวังไว้ว่าสักวันหนึ่งจะไปไกลถึงระดับโลก และวันนี้ฝันของเขาก็เป็นจริงค่ะ เมื่อผลงานของเขาถูกนำไปจัดแสดงไกลถึงนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นสิ่งที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้ทั้งคนรอบข้างและชาวต่างชาติที่ได้เห็นผลงานของเขา เดี๋ยววันนี้นะคะ ปั้นจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเคล็ดลับความสำเร็จของเขากันค่ะ
ก็อยากจะทราบแรงบันดาลใจอะค่ะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรามีแรงบันดาลใจมาจากตรงไหนบ้างค่ะแล้วก็จะทำยังไงเราถึงเราจะสามารถไปโชว์ผลงานแบบนี้ได้บ้างอะค่ะ
เวลาหมด passion หาแรงบันดาลใจจากที่ไหนคะ
มีไอเดียที่จะทำผลงานอะไรใหม่ๆบ้างไหมคะ แล้วก็เป็นไอเดียแบบไหนบ้างคะ
เราเจอพี่บรรเจิดแล้วค่ะกำลังถ่ายรูปอยู่เลย เดี๋ยวเราเข้าไปหาเขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่บรรเจิด
อ่าสวัสดีครับผม
น้องปั้นค่ะจากรายการไทยสปิริตที่เรานัดกันวันนี้ค่ะ
ครับผมยินดีครับ
ทำไมถึงต้องมาที่พิมายล่ะคะพี่บรรเจิด
อ่าที่ตรงนี้นะครับอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้เป็นที่ที่มีอิทธิพลมากๆกับการสร้างงานประติมากรรมของพี่ครับผมนอกเหนือจากที่บ้าน
ค่ะ อืมเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของพี่บรรเจิดเลยด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ถ้างั้นเราไปหาที่นั่งคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ พี่บรรเจิดเกิดแล้วก็โตที่โคราชเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเกิดที่นี่อำเภอพิมายเลยเกิดที่อู่ซ่อมรถเลยครับหมอตำแย
ไม่ใช่โรงพยาบาลด้วย
ใช่ครับ
โหแบบนี้ช่วยเล่าเรื่องราวในวัยเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมคะที่นี่
เอ่อเรื่องราวก็คือของเล่นที่อยู่ในบ้านก็คือเศษเหล็กที่ร่วงอยู่ตามพื้นอะไรเงี้ยที่บ้านก็พ่อแม่ก็จะคือเลี้ยงลูกก็อยู่ในบ้านไม่ไม่ได้ออกไปเที่ยว
ค่ะ ที่มีแต่เหล็กนี่คือเพราะว่าที่บ้านทำธุรกิจออกเหล็กใช่ไหมคะหรือว่าอ๋อ
ใช่เป็นเป็นอู่เป็นอู่ซ่อมรถทั้งออกกึ่งครับเป็นงานช่างก็เลยผูกพัน
แล้วบรรยากาศที่บ้านเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศที่บ้านก็ก็จริงๆแล้วมันอยู่กับงานช่างงานพ่อพ่อจะเป็นคนที่ทำงานพวกงานช่างฝีมือได้เก่งมากทำดัดแปลงสร้างเครื่องมืออะไรเงี้ยก็จะ
ค่ะ
จะจะเห็นวิธีการดังนั้นก็ไม่เห็นอย่างอื่นเลยเพราะว่าแม่ไม่ได้ให้ไปเที่ยวไหนมาปราสาทหินพิมายยังต้องขออนุญาตอะไรเงี้ยครับแต่ว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดกับประตูชัยปราสาทหินพิมายก็คือเดินเข้ามาก็ก็เจอสิ่งแบบนี้เหมือนกันโรงเรียนก็เหมือนกันฮะโรงเรียนโรงเรียนประถมก็คือเดินข้ามคลองมาปุ๊บก็เป็นเป็นประติมากรรมเป็นทับหลังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กรมศิลปากรที่หกตอนนั้นอยู่ประถม
ค่ะ เจอแล้ว ค่ะ ประถม แบบนี้พี่บรรเจิดก็คือคลุกคลีอยู่กับเรื่องของเหล็กเรื่องของการงานช่างตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างคะชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมคะ
ก็ความเป็นช่างก็ชอบชอบงานช่างก็คือปิดเทอมก็จะต้องมาทำช่วยงานบ้าน
อืม
หรือ ต่อให้ไม่ปิดเทอมก็ทำแต่ทำน้อยหน่อยแต่ถ้าปิดเทอมนะฮะยังไงก็ต้องทำครับ
มีเขาเรียกอะไรประสบการณ์หรือความประทับใจอะไรเกี่ยวกับงานช่างวัยเด็กบ้างคะ
ตัวเองประทับใจก็คือ แปดขวบนี่คือเริ่มออกเหล็กละออกเหล็กเป็นละนะ
ทำเองตั้งแต่แปดขวบ
ใช่ตั้งแต่ปสองโตขึ้นมาปสามปสี่ก็เริ่มกึงเหล็กได้กึง
กึ่งเหล็กนี่คือทำยังไงคะ
กึงเกลียวหรือไม่ก็พ่อก็ให้สอนให้กึงลูกข่างเล่นอะไรเงี้ยฮะกึงวัตถุอะไรที่มันเป็นทรงกลม
แสดงว่าเราประทับใจเรื่องของงานช่างพวกนี้ตั้งแต่เด็กกับธุรกิจพวกนี้
เรียก เรียกว่าพ่อพ่อเป็นคนที่ชอบดัดแปลงเครื่องมือพ่อชอบสร้างเครื่องมือ
เราก็เลยชอบด้วย
ใช่เราก็เลยชอบด้วยนั่นแต่ว่า พ่อวางแผนไว้ว่า ต้องไปเรียนช่างกลโรงงาน
อืม
จริงๆแล้วก็มาดูแลกิจการที่บ้านตอนเด็กๆก็คือจะแบบใส่ชุดมอมแมมมากกว่านี้นะแล้วก็
ค่ะ
ขับรถปั่นจักรยานมาซื้อน็อตซื้ออะไรวิ่งในตลาดนี้แหละครับแล้วก็กลับเข้าบ้าน
เป็นช่างเต็มตัว
เป็นช่างเต็มตัวครับ
แล้วสรุปก็ได้เรียนช่างกลตามที่คุณพ่อบอกไหมคะ
ไม่ได้
เรียนอะไรคะ
ก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนใบสมัครไปเรียนเป็นสถาปัตย์ครับ
อืม
ช่างเทคนิคสถาปัตย์ที่
เริ่มสนใจเรื่องศิลปะตั้งแต่ตอนไหนคะ
จริงๆประถมล่ะมีคนมาเขียนภาพพญานาคให้ เราก็เลยชอบเขียนวาดภาพวาดรูปมาตั้งแต่เด็กงานก็เริ่มเก็บละงาน
อืม วาดรูป ค่ะงานวาด
ศิลปะงานวาดภาพครับ
อืม
แล้วก็มามัธยมต้น
ค่ะ
เรียนเขียนแบบ
อืม
เขียนจนครูบอกว่าให้เลิกเขียนให้มาช่วยสอน
โอ้
แล้วก็เพื่อนเขาก็จะบอกว่าอันนี้เส้นครูแบบว่าเด็กเส้นมากอ่ะแต่จริงๆไม่เพราะ
อืมเขาเห็นความพยายาม
เขาเขาเห็นฝีมือ
อ๋อ
ครับคืองานเนี้ยบตั้งแต่นั้นแล้วก็พองานเขียนแบบนี้เราเขียนเขียนได้ดีปุ๊บ
ค่ะ
จนครูบอกว่าไม่ต้องเขียนละมาช่วยสอน
มาช่วยสอน เราทำอะไรที่ทำให้เพื่อน ยอมรับได้ในความสามารถของเราคะ
จริงๆงานมาถึงตรงนี้มันมันน่าจะเกิดจากคำดูถูกมากกว่านะแปลกมากคือว่าตอนเด็กๆเป็นคนขี้เล่นเล่นแบบเล่นฟุตบอลเล่นอะไรแบบไม่เอาใจใส่เรื่องการเรียนเลยฮะ
อืม ค่ะ
พอเรียนแล้วมาสอบ มัธยมก็สอบไม่ได้คือ
ค่ะ
ก็ต้องไปเรียนโรงเรียนที่ด้อยกว่าสุดท้ายโรงเรียนสองโรงเรียนเขาก็ไปง้อโรงเรียนนี้มารวมกัน <laughs> จริงๆแล้วกลายเป็นโรงเรียนมัธยมที่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าตอนนั้นเราเราเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วล่ะคนที่เรารู้จักด้วยเขาก็ไม่พูดหาเพราะว่ามันเหมือนแบบเราเหมือนเด็กเรียนไม่เก่งฉะนั้น
โรงเรียนใหม่ อืมแล้วเราทำยังไงต่อคะ
มันก็เลยฝึกตัวเองว่าเราโดนดูถูกแม้กระทั่งในบ้านบ้านตัวเอง <laughs> พ่อกับแม่ว่า ยังไงก็เรียนที่ไหนก็ไม่จบครูก็ยังบอกเลยเรียนที่ไหนก็ไม่จบ
อืม
พอเราหยุด หยุดการเล่น เล่นฟุตบอลนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นไม่เคยแตะไม่เคยสนใจเรื่องฟุตบอลเรื่องอะไรเลยแล้วก็มีสมาธิให้กับตรงนี้จากคำดูถูกนี่แหละมันเป็นจุดหนึ่งที่ว่าเป็นวันนี้ได้
อืม ก็คือเริ่มแรกเนี่ยจริงๆแล้วพี่บรรเจิดไม่ใช่คนที่เรียนเก่งมาก่อนหรืออาจจะเรียนเก่งแต่ไม่รู้ตัวก็ได้แต่ว่า
ใช่ ใช่
ช่วงแรกคือเรายังไม่ได้สนใจขนาดนั้น
เรียกว่าไม่มีความสนใจไม่มีความตั้งใจ
อ่า แต่ว่าเราก็ใช้คำดูถูกต่างๆเนอะมาเป็นแรงผลักดันทำให้เราตั้งใจเรียนมากขึ้น
ใช่ครับ ครับ
ขยันมากขึ้นแล้วเราก็ทำได้ลบคำสบประมาทต่างๆได้แบบนี้ผลงานชิ้นแรกของพี่ในวัยเด็กเลยคืออะไรคะ ยังจำได้อยู่ไหมคะ
จำได้เป็นเป็นโกฟุตบอลเราจะปั้นดินน้ำมันเป็นตะยูฮะตั้งตัวตุ๊กตาไว้
ค่ะ ค่ะแล้วก็เล่นเป็นฟุตบอลจำลอง
สองฝั่ง แล้วก็ดีด อ่าชุดชุดชุดนี้พอชุดปุ๊บแล้วมันถูกโกฟุตบอลมันล้ม พอมันล้มปุ๊บ
อ๋อ
ทำโกฟุตบอลดีกว่า
อืม
ก็เลยไปเอาอ่าลวดเชื่อมที่มันหล่นตามพื้นเลยฮะไปงัดงัดออกมาแล้วก็มาออกประกอบเป็นโกฟุตบอลแล้วก็เริ่มเอาจักรยานที่พ่อซื้อให้ดีๆก็มาลื้อมาก็เปลี่ยนสีแปลงสีทำกล่อง
ค่ะ ดัดแปลง อ๋อ
ทำกล่องเพื่อที่จะใส่ของอะไรเงี้ยขับรถไปทำหัวเข็มขัดเองอันนี้คือตั้งแต่เด็กประถม
อืม เส้นทางตั้งแต่ตอนนู้นนะคะมาจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะพี่บรรเจิดอืม
ก็เอาเทคนิคการทำงานของพ่อเนี่ยแหละไปบริหารจัดการหรือการทำงานการตรวจงานมันเหมือนกับว่าเรารู้ทฤษฎีและ
ค่ะ งานช่างด้วย
รู้เรื่องของการปฏิบัติด้วยอันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะพอมาทำงานมันก็หลงกับเนี่ยพี่ออกแบบสถานบันเทิงแถวพัทยานี่ผับเทคอาโกโก้ทำหมดเลยแต่งานไทยเราอยู่ในใจเราเรามีความเป็นไทยพี่ชอบเขียนลายไทยตั้งแต่เด็ก
อืม ค่ะ ค่ะ เออออก อืม
พี่ชอบเขียนลายไทยตั้งแต่เด็กแล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่าพอถึงเวลาเอางานเราเราอยากได้งานที่เป็นตัวตนของเรา
อืม ค่ะ แล้วอะไรเป็นตัวตัดสินใจที่ทำให้พี่บรรเจิดลงมือทำงานประติมากรรมเหล็ก
ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมความจนแล้วก็ความแย่ของชีวิตดาวส
เกิดอะไรขึ้นุคะ
ดๆก็คือรับไปรับเหมาก่อสร้างแล้วทีนี้
อืม
ออกแบบรับเหมางานผับเทคแล้วมันเจอจัดระเบียบสังคมลูกค้าก็ ไม่ได้จ่ายเงินช่างก็เข้าใจว่าเราเบิกเงินช่างก็เลยเชิดเงินไปด้วย
อืม อ๋อ
เราก็กระช่างชุดใหม่เราก็ต้องหาคนมาทำ มันเป็นเงินสามกองนะครับ
ค่ะ อ๋อมันเลยพร้อมกัน
ฉะนั้นเงินมันทวีคูณสมมติว่า ผมหายไปล้านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ผมต้องหามาสามล้าน
อืม
มันก็หนักขึ้นเรื่อยๆพอชีวิตไม่มีอะไรจะทำตอนนั้นสมัยนั้นฮะมีทั้งรถ
ค่ะ
Toyota Mighty X ขยับมาเป็น Civic ซี อาร์วี
ค่ะ
บี เอ็ม Series ห้านะอยู่บ้านหรูเก็บตัวทำแต่งานอย่างเดียว
อืม อืมค่ะ
ขายทุกอย่างหมดเลยแต่เก็บจานเบรก บี เอ็ม ไว้ เก็บจานเบรกไว้ว่าเออจะทำอะไรสักอย่างเป็นประติมากรรมสักอย่างแต่จาก
อืม ค่ะ
ดีมากสูงสุดมาล่วงมาเลยครับ
สูงสุดลงมาอยู่จุดต่ำสุด
จริงๆงานนี้คิดไว้ก่อนว่าเฮ้ยงานนี้ขอเป็นตั้งชื่องานเป็นเหล็กคงแล้วกัน
เหล็กคง
นามสกุลเหล็กคงเพื่อที่ไม่ให้คนอื่นเขาเรียกว่างาน
ค่ะ
robot หรืองานเศษเหล็กหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
ครับก็ฉีกไปเลย
หลังจากที่ตัดสินใจแล้วว่าจะทำงานชิ้นแรกชื่อว่าเหล็กคงแล้วเริ่มโมเดลตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตอนนั้นตอนนั้นที่บอกว่าเราเราไม่รู้เราลืมไปแล้วนะพี่
อืมนึกขึ้นได้มา
จะไปไหว้พระพรหมแล้วอยู่ๆมันมีเสียงเข้ามานะอันนี้มูมาก
ค่ะ
งานเหล็กไงโอ้โหแบบไหว้พระพรหมเสร็จปุ๊บพี่โทรบอกให้ลูกน้อง
อืม ค่ะ
พาขับรถไปที่แถวอยุธยาได้ไปหาซื้อเหล็กมาแล้วก็มานั่งทำงานแต่ความเข้าใจพี่เข้าใจว่าพี่อยากจะทำงานขึ้นมาเป็นโมเดลเพื่อที่จะให้คนอื่นก๊อปปี้แล้วก็ทำงาน
ค่ะ อืม อืม
งานชิ้นแรกของพี่พี่ทำพระพิฆเนศ
ค่ะ
ไหว้ครูก่อนเลยคือพระพิฆเนศแล้ว
ค่ะ
ฐานจานเบรก บี เอ็ม Series ห้าเนี่ย
เอามาใช้
เป็น เป็นฐานพระพิฆเนศ
ค่ะ
ครับอันนั้นแหละคือชิ้นแรกแล้วก็พอเราดัดงวง
ค่ะ
งาเลิกเลิกคิดต่อเลยว่าจะให้คนอื่นมามาช่วยทำงานต่อ
ก๊อป อืม
เราก็เลยคิดเลยว่าในขณะที่ทำเราบอกว่าบอกกับตัวเองว่าอันนี้เราจะขอเป็นงานศิลปะ
อืม
ที่ให้คนต่างชาติสนใจอะไร
อืมก็ได้หาเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ได้มีจุดมุ่งหมายใหม่มีเป้าหมายใหม่แปลว่าผลงานพระพิฆเนศอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของผลงานปัจจุบันเลยไหมคะพี่บรรเจิด
ไปเรื่อยแล้ว ใช่เป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มคิดว่าจะทำอะไรตอนที่ไปร่วมงานกับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เขาเอางานเราไปประกวดในระดับยูเนสโกยูเนสโกยูเนสโกแจ้งมาว่างานดีงานสวยไม่เคยเห็นงานนี้มาก่อนเขาบอกว่างานคุณไม่มีคู่เปรียบ
อืม อืม อืม
เท่ากับว่านั่นคือ ตอบในในว่าหนึ่งเดียวละ
ค่ะ
พี่หาขอแสดงงานในเมืองไทยเขาก็ไม่ให้พอเขาเห็นงานเป็นเหล็กปุ๊บไม่รับโทรศัพท์เราเลย
อืม
อ่าพอไปขอศิลป์ตรงปทุมวันเขาบอกว่าต้องมีชื่อเสียง
ค่ะ อืม
ต้องมีกลุ่ม
ค่ะแล้วทำยังไงต่อคะ
ก็กลับกลายว่าผิดหวังพอการผิดหวังไอ้ฟางเส้นสุดท้ายสองเส้นเนี่ยระหว่างห้างกับสถานที่จัดแสดงเนี่ย
ไม่ได้โชว์ทั้งสองอัน
ไม่ได้โชว์เพื่อที่เราอยากจะไปต่อ
ค่ะทำยังไงต่อคะ
กลับมาส่งอีเมลไปอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศส
อืมเราเริ่มไปไกลกว่าเดิมแล้ว
คิดการใหญ่ตลอด
แล้วเขาตอบรับไหมคะ
วันรุ่งขึ้นเขาตอบกลับมาหมดเลยขอดูผลงานแล้วให้ไปแสดงงานพี่
ค่ะ ค่ะ
พุ่งเป้าไปที่อเมริกาตอนนั้นนิวยอร์กเป็น
ค่ะ
solo exhibition ด้วยไม่ขอ ไม่ขออะไรกับคนอื่นเลยเพราะว่าเราเช็คทางนู้นแล้วไงว่าไม่มีคนไทย
ค่ะ
ที่เคยไปจัดแสดงเลยที่นั่น
ค่ะ
ว่า
มีวิธีการสร้างกำลังใจยังไงคะ
เริ่มจากคำดูถูกไง
อ๋อเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้ว
อ่าตั้งแต่เด็ก ต้นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วเราต้องทำให้ได้เราเป็นคนที่ บางที
ไม่ยอมแพ้
อยากจะพูดว่า พูดมากกว่าทำด้วยซ้ำ
อืม
แต่พูดให้เขาเห็นแล้วการที่ได้ไปต่างประเทศเนี่ยคนอื่นนี่ไม่กล้า ไม่กล้าสบประมาทละหลายๆอย่างบางทีเขากล้า
อืม เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วแต่จริงๆวิธีนี้ที่พี่เป็นคนพูดก่อนแล้วก็ทำตามมันก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่เราจะสร้างกำลังใจสร้างจุดมุ่งหมายของเราได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ทีนี้มันก็ต้องทำให้ได้ไงจากที่เราพูดโอ้โทรไปโทรไปหาสถานทูตอเมริกาบอก อยู่หน้าคอมไหมครับเปิดเว็บไซต์ผมไม่หน่อยเขาเห็นงานดีเขาก็รีบหาทุนให้จนตอนหลังก็ได้คุณสันติพิรมภักดีทางสิงห์ให้อันนั้นคือแบบว่า เข้าไปตามงานนะเข้าไปตามเอกสารแล้วก็ไปอีกรอบหนึ่งบอก
ค่ะ ค่ะ
มาเอาเอกสารกลับคืนนะเพราะว่าผมไม่มี
ค่ะ
เงินทำซื้อ port แล้วนะเขาก็ถามอีกนะว่าทำไมไม่ให้ศิลปินที่มีชื่อเสียงที่นี่แล้วพาคุณไป
อืม
เราบอกว่าเขาไม่สามารถพาเราไปได้หรอกเพราะว่าเขาก็ไม่มีใครเคยไป
อืม
ทางนั้นเราได้ไปอยู่ทางแมนฮัตตันมันมีคำถามยิงคำถามมาว่าถ้าคุณได้ไปแล้วมันเป็นประโยชน์อะไรกับประเทศชาติ
ค่ะ ค่ะ อืม
คำตอบสดๆที่อึดอัดในใจมากๆเราก็บอกว่าถ้าผมเป็นนักวิ่งที่วิ่งเก่งระดับอำเภอผมต้องไปแข่งระดับจังหวัด
ค่ะ คือ ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมเก่งระดับจังหวัดผมต้องไประดับประเทศถ้าผมเก่งระดับประเทศผมต้องไประดับโลก
ค่ะ
ศิลปินไทยไม่ควรจะหยุดคำว่าแห่งชาติผมต้องไประดับโลกให้ลูกหลานเห็น
รางวัลแรกชื่อว่าอะไรคะ
ฟอเรนอ่านี่แหละ Contemporary Art เนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็ทั้งหมดเลยมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันก็แปลงชื่อนั่นนี่มันก็หลายผู้จัดที่ที่เขาให้
ค่ะ
ฟอเรน รู้สึกฟอเรนนี่รับสองครั้งแล้วก็ ไปดูไบแล้วก็นั่นคือตะวันออกกลางแล้วก็มิลาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ละที่เราก็ถือว่าเด็ดๆทั้งนั้นแหละแล้วก็มี
ใช่ ค่ะ
นิวยอร์กก็ให้ไปรับอีกเพิ่มเติมอีกเพราะนั้น
อืม
ถึงเวลาแบบ อันนี้แหละมันเป็นตัวพิสูจน์ว่าคำว่าระดับโลก
สิ่งที่เราบากบั่นมา
เราจะต้องมีที่ยืนทุกที่
ในเบรกนี้เราได้รู้เส้นทางกว่าจะมาเป็นศิลปินที่มีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวคนนี้กันไปแล้ว เบรกหน้าเขาจะมาเล่าแนวคิดการใช้ชีวิตแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จให้เราฟังกัน ในเบรกที่แล้ว คนคนนี้ทำให้เราเห็นว่าจุดเปลี่ยนของคนเราอาจอยู่ในช่วงวิกฤตที่สุด ในเบรกนี้เขาจะมาบอกเคล็ดลับที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จกันค่ะ กว่าพี่บรรเจิดจะได้งานออกมาแต่ละชิ้นนะคะ ใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
พี่เป็นคนที่ทำงานแข่งกับคำดูถูกก็เลยทำงานแข่งกับตัวเองเหมือนกันอ่า
อืม
เคยทำงานเร็วก็จะแบบสามวัน
สามวันได้ออกมาหนึ่งชิ้น
ต่อหนึ่งชิ้นใช่แต่เร็วที่สุดหนึ่งวัน
ค่ะ
ทำมาละ
เสร็จออกมาเป็นตัวแบบนี้เลย
ใช่มันก็ไม่ใช่ด้วยความเร็วหรืออะไร
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนมันขึ้นอยู่ที่เราการจัดงานว่าวันนี้เราจะทำหน้านะวันนี้จะทำลำตัววันนี้จะเก็บเรื่องนิ้วมือ
อืม ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็เก็บงานครับ
ค่ะ แบบนี้ขั้นตอนหรือ process มันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะเริ่มตั้งแต่แรกเลย
เหรอ เลือกเหล็กเลือกอะไรที่มันพี่ไม่ใช่แบบพวกน็อตสเตอร์หัวเทียนพี่ตัดโซ่เซอร์อะไรไม่มีอย่างทำตัวใหญ่ฮะ
อื ม ค่ะ
หนุมานทศกัณฐ์เนี่ยพี่ทำสองสองตัวคู่กัน
อืม
ยี่สิบวันบางคนบอกว่าถ้าเราไปบอก
เดือนหนึ่ง
น้อยไปเนี่ยมันจะทำให้มูลค่างาน
ดูน้อยหรือเปล่า
ถูกต้องต้องแพงไม่ได้นะอะไรเงี้ย ไม่ใช่อ่ะมันไม่มีใครทำได้แต่เราจะทำได้อ่ะเรา
แล้ว แบบนี้ค่ะพี่บรรเจิดกว่าที่จะเรียกว่าชำนาญอ่ะมันต้องผ่านอะไรมาบ้างคะพี่บรรเจิด
ของพี่มันเรียกว่ามันไม่ฝึกมันเรียกมันอยู่ในสายเลือดอ่ะมันมาทั้งชีวิตเลยอ่ะงานหนักเอาเบาสู้เลยฮะ
มีคำถามจากทางบ้านมาค่ะพี่บรรเจิดว่าพี่บรรเจิดเนี่ยหาแรงบันดาลใจในการทำงานจากอะไรบ้างคะ
ครับ อืมความคิดความสร้างสรรค์ของตัวเองตั้งเป้าให้สูงพี่ตั้งเป้าแล้วก็หาวิธีทางไป
อืม
ฉะนั้นแรงบันดาลใจมาจากมาจากตัวเรามากๆคือแบบว่ามันไม่มีการท้อไม่มีอะไรมันมันไม่มีวันสิ้นสุขสำหรับพี่นะ
ค่ะ และถ้าเกิดว่าเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ชิ้นงานสักชิ้นหนึ่งอะคะ
พี่ว่างานของพี่มันมี concept
อืม
พอมันมี concept ในการสร้างมันมี create ขึ้นมาอย่างสมมติพี่ทำปลาคาร์ฟในสไตล์พี่พี่ทำงานชนเผ่ามายันพี่จะไปแสดงยังไงที่ให้คนอื่นเขาว้าวพี่พี่ก็หาวิธีของพี่
เคย create งานไม่ออกบ้างไหมคะ
ก็ไม่มีครับมันถ้าเราคิดไม่ออกแสดงว่าเราไม่มีสมอง
อืม
อ่าเหมือนกันมันก็กลายว่าเหมือนกันลูกค้ามาบอกว่าคุณช่วยออกแบบบ้านสไตล์นี้ให้หน่อยถ้าเราบอกผมคิดไม่ออกจบไม่ได้งาน
แล้วแบบนี้เคยหมด passion หรือว่ารู้สึกไม่อยากทำงานอีกแล้วบ้างไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยหมดพี่ตั้งเป้าอย่างเงี้ย ในหนึ่งปีในสองปีในหนึ่งปีต้องได้ไปที่นี่ในสองปีอย่างเงี้ยพี่บอกว่าอีกสองปีพี่อยากไปอยู่อเมริกา
อืม ค่ะ อืม
พี่ต้องทำให้ได้ทำไงก็ได้ไปอยู่ที่นั่น วิธีการทำแบบนี้พี่ถึงบอกว่าเออจริงๆมันมีเรื่องของ ทำพ็อกเก็ตบุ๊กอืมทำพ็อกเก็ตบุ๊ก
เป็นยังไงคะ
อันนี้มันเป็นการเก็บรายละเอียดของชีวิตฉะนั้นในพ็อกเก็ตบุ๊กเนี่ยมันจะต้องเล่าถึงตัวตนเราตั้งแต่แรกเริ่มแล้วก็มีผลงาน
อืม ค่ะ
ในนั้นพี่เห็นบางเล่มเนี่ย เราอ่านหนังสือก็ไม่ออกหรอกแต่เราชอบรูป
อืม
ฉะนั้นรูปก็ต้องสวย
ค่ะ
เรื่องราวของคนที่อ่านแล้วรู้เรื่องเขาก็ต้องสนใจเรื่องเรื่องนี้
น่าสนใจ
แล้วพี่ถือว่าพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเนี้ย
มีความเป็นศิลปะ
มันมีเป็นศิลปะมันคือประติมากรรมชิ้นหนึ่งอันนี้ก็คือหนึ่งเดียวในโลกหนังสือมันก็ต้องหนึ่งเดียวในโลกดังนั้นเราก็ต้องทำแบบนี้
อืม อืม ค่ะ
ทำแบบนี้เราหาวิธีอ้าว
อันนี้เป็นคำถามจากปั้นเองเลยค่ะพี่บรรเจิดศิลปะนี้ให้อะไรกับพี่บรรเจิดบ้างคะ
ครับ จริงๆมันให้ได้โอ้โห ได้ได้ความอ่อนโยนเลยแหละได้ได้อะไรที่พี่สามารถต่อยอดได้บางคนบอกว่าศิลปะคำว่าศิลปะมันก็เจอพวกศิลปินไส้แห้งพี่บอกว่าพี่ไม่ไส้แห้งหรอกพี่เลือกกินไอ้ศิลปะตรงนี้แหละมันทำให้เราไปไกลถึงระดับสากลได้ใช่
อืม ระดับโลก อืมค่ะสุดท้ายแล้วค่ะพี่บรรเจิดอยากจะให้พี่บรรเจิดช่วยแนะนำน้องๆที่อยากจะเป็นศิลปิน
ครับ
หรือว่าเป็นศิลปินอยู่แต่ว่าอยากจะไปถึงระดับโลกแบบพี่บรรเจิดหน่อยค่ะ
ครับอยากอย่างนี้ครับคือ ให้คิดเอง ให้คิด หาศิลปะที่เราชอบเอง การก๊อปปี้งานการเริ่มต้นของการก๊อปปี้แต่มันเป็นการฝึกทักษะเราก๊อปแค่เรียนรู้แต่อย่าก๊อปเพื่อเป็นของตัวเองถ้าเราต้องการแตกต่างเราต้องไปแตกต่างจริงๆ
อืม อืม
ฉะนั้นทั้งโลกมองเราอยู่
ก่อนจะกลับค่ะพี่บรรเจิดปั้นจะรบกวนให้พี่บรรเจิดช่วยพาชมรอบพิมายนี้ได้ไหมคะ
ครับ โอ้ได้เลยยินดีเลยเพราะว่าที่ตั้งใจให้มาที่นี่ตั้งใจมาให้เห็นถิ่นกำเนิดเป็นรายการเดียวที่ให้มาเห็นถิ่นกำเนิดเพราะต้องการอยากให้เห็นว่าที่ที่พี่อยู่
ค่ะ ค่ะ
มันพี่ได้อะไรจากตรงนี้แล้วก็
เป็นยังไงบ้างอืม
คนทุกคนก็จะได้อะไรครับผม
ได้เลยค่ะถ้างั้นเราไปชมพิมายกันดีกว่าค่ะ
ครับ ได้เลยครับยินดีเลย
ค่ะ ตอนเด็กๆพี่บรรเจิดมาที่นี่บ่อยไหมคะ
ก็ถือว่าบ่อยครับเป็นเป็นที่เล่นซ่อนแอบกันครับของเด็กครับ
อ๋อ
ไม่รู้จะไปไหนมันไม่มีสัญญาณเน็ตครับตอนนั้น
เย็น ใช่ค่ะหนูเคยมาแบบภาคสนามตอนเด็กๆเหมือนกันที่นี่
<laughs> ครับ
ใช่แต่นานมากแล้วค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บรรเจิดมากๆเลยนะคะที่มาช่วยสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับทางป้านแล้วก็คุณผู้ชมฟังค่ะขอบคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
สำหรับเทปต่อไปค่ะปันจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะคนเก่งอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณหรือใช้ชีวิตแบบคุณก็ได้ค่ะแล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยกินกับแหนมฮะ